Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
และยังอยู่กับผมนะครับกับค่ำคืนนี้ค่ำคืนของเมขลากับ Super Model Networks กับผมกิรติอนันต์สุวรรณชัยข้างๆผมครับคุณหมอกูรูนะครับผู้ทำนายอนาคตนะครับแล้วก็เซเลบเมืองไทยนางแบบเมืองไทยนะครับน้องโบ
น้องโบค่ะบอกได้เลยว่าดังมากแล้วก็เป็นพิธีกรที่เก่งนะคะ
นะครับ
แล้วก็เดินทางต่างประเทศด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ได้มาปรากฏตัวเพราะว่าน้องเขางานเยอะมากเลยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ฟาโรจิว
ครับ ครับ
น้องโบ แล้วก็พี่พิธีกรสุดเจ๋งนะคะ ในช่องของ Super Model นะคะ เชิญสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
นะครับน้องโบนะครับในฐานะที่เป็นศิลปินนะครับกับงานเมขลาปีนี้ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะครับคิดยังไงกับงานตุ๊กตาทองของเมืองไทยบ้างครับ
ก็คิดว่าเป็นรางวัลที่ ทำให้ คนในวงการหรือว่าศิลปินหรือนักแสดงเนี่ยเป็นรางวัลให้กับความภาคภูมิใจนะคะ เพิ่มความมั่นใจให้กับการทำงานในอนาคต แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีในการทำงานค่ะ
ครับคำถามเล็กๆนะครับจากหนุ่มๆมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
<laughs> โอเคครับเข้าสู่ช่องนะครับความรู้อีก นะครับอยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสู่วงการบันเทิงในเมืองไทยบ้างครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีก็อยากให้เรียนหนังสือก่อนนะคะ แล้วก็รอให้เราโตเต็มวัย 18-19 ปีเนี่ยเราจะเริ่มรู้ว่าเราอยากจะทำอะไรในชีวิตจริง ๆ แล้ว ถ้าเกิดว่าเรามีใจที่รักในการแสดงนะคะ ก็ค่อยเริ่มที่จะ เรียนรู้แล้วก็เข้าสู่วงการบันเทิงไม่ต้องรีบ วงการนี้ยังอยู่ตลอดไปค่ะ
นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า education first จริงไหมครับ no นะครับ
อาจารย์จะบอกให้นิดนึงนะคะ
ครับ
บอกว่าน้องโบเนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดี เพราะว่าอาจารย์รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยประกวดเดินแบบเนาะแล้วก็นอกจากนี้ปัจจุบันอาจารย์ก็เป็นกรรมการสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงอยากจะบอกว่าฝากน้องคนนี้ไว้เลยนะคะ
ครับ
น้องโบ ซึ่งเดินแบบก็เก่งนะคะ พิธีกรก็ดีและอยากจะบอกว่าสวยๆวันนี้เล่นบทร้ายตีแตกกระจายค่ะ แล้วฝากไว้อีกคนนะคะ ช่องนี้เลยค่ะ Super Model คุณกิรติ อาจารย์ฟาโรจิวไพ่จริง 089 000 154 และน้องโบฝากสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ฝากช่องของอาจารย์ไว้แล้วกันนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้ดีใจนะครับที่อาจารย์นะครับแล้วก็น้องโบนะครับให้เกียรติกับสปุของ Super Model Networks นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องโบกับอาจารย์คงแวะไปเยี่ยมสตูดิโอของเราบ่อยๆนะครับค่ำคืนนี้นะครับอย่าเพิ่งไปไหนยังอยู่กับผมครับงานเมขลานะครับยังราตรีนี้ยังอีกยาวนานสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500